สวัสดีครับ ผมตงตงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแอปดีๆนะครับสำหรับคอละครทุกคนนะครับไม่ว่าจะละครหรือว่าซีรีส์นะครับดูกันฟรีๆไม่มีสะดุดกับแอปพลิเคชัน oneD นะครับ oneD สนุกฟรีดีทุกวัน แล้วตอนนี้นะครับในแอปพลิเคชัน oneD นะครับก็มีทีมสุดพิเศษของผมด้วยนะครับเป็นไงล่ะครับ ตงตงบอกว่าดีครับรวมละครสนุกสนุกสุดประทับใจนะครับที่ผมเลือกมาแล้วว่าดีนะครับจัดรวมเป็นแถวแนะนำโดยผมเองครับให้ทุกคนเลือกดูเหมือนเราไปนั่งดูด้วยกันครับบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยเลือกมาแล้วคือต้องดีจริงๆเด็ดจริงๆนะครับการันตีความสนุกทุกเรื่องในทีมตงตงบอกว่าดีครับและสุดท้ายนะครับขอฝากละครเรื่องคุณชายนะครับแล้วก็ My Sassy Princess นะครับตอน Snow White 2022 นะครับที่ผมเนี่ยแสดงด้วยนะครับฝากไปด้วยนะครับ ฉันไม่เข้าใจ ว่าการที่พี่รักผู้ชาย มันจะเปลี่ยนพี่ตรงไหน น้องไม่ใช่แค่ติ่งนะ น้องเป็นคนสำคัญของพี่
พี่ภูไม่ต้องมา spoil หนูเลย
พูดจริงๆ น้องเป็นคนสำคัญของพี่ เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยของพี่มาตลอด ดูออนไลน์ทั้งดูสดและดูย้อนหลังได้ก่อนใครนะครับบนแอปพลิเคชัน oneD เท่านั้นครับ ตงตงบอกว่าดีการันตีความสนุกดูเต็มเรื่องครบทุกตอนฟรีบนแอปพลิเคชัน oneD oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
ก็เป็นแค่มาวัดแล้วเราจะเอาอะไรไปวัด คงทำไปได้แค่สังกทานเราก็จีบไม่ค่อยเก่งนักแต่ก็อยากเรียกอยู่ว่าที่รักโอเค baby.